สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีเรื่องที่จะมาเล่าเรื่องผีหมาดำ เรื่องมีอยู่ว่าวันนั้นผมได้ไปรับพี่สาวจากเลิกงาน ซึ่งทางที่ไปรับพี่สาวห่างจากบ้านประมาณ ยี่สิบ กิโล วันนั้นพี่สาวของผมได้ทำโอทีจนเลิกงานดึก ประมาณห้าทุ่ม เลยไม่มีรถกลับบ้าน เลยโทรมาให้ผมไปรับ ผมตอนนั้นก็ไม่ได้ทำอะไร นอนดูทีวีไปเรื่อย ผมเลยจะไปรับพี่ ก็ว่าจะออกจากบ้านสักสามทุ่มครึ่งกว่า จะถึง พี่สาวก็เลิกงานพอดี ขี่รถไปเรื่อยๆ เพราะตอนมืดมันอันตราย พอถึงเวลาที่ผมต้องออกไปรับ ผมก็ได้ออกไปสตาร์ทรถมอไซค์นะครับ ผมก็ได้ขี่รถออกจากบ้าน เลยโทรบอกพี่สาวว่าออกไปรับแล้วนะ ด้วยความเป็นห่วงของพี่สาว ก็บอกว่าขี่รถดีๆไม่ต้องรีบ ผมก็ตอบกลับครับ ซึ่งในขณะที่ขี่รถไปก็ไม่มีอะไรมากผู้คนก็ยังเยอะอยู่ ยังพอมีรถวิ่งผ่านสัญจรไปมาอยู่ ผมก็ขี่มอไซค์ไปเรื่อย ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ จนมาถึงโรงงานที่พี่สาวทำงานอยู่ ซึ่งผมมาถึงก่อนเวลานิดหน่อย ผมก็จอดรถมอไซค์แล้วนั่งรอพี่สาว สักพักพี่สาวก็เดินออกมาพร้อมกับเพื่อนๆร่วมงานที่ทำโอทีในวันนั้น พอเดินมาถึงทางออกทุกคนต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้าน พี่สาวได้ถามผมว่ากินอะไรมาหรือยัง ผมก็ตอบกลับไปว่ากินมาแล้ว ที่บ้านแม่ทำกับข้าวไว้รอพี่แล้ว งั้นเราไปกลับบ้านกันครับ ผมก็ได้ขี่รถมอไซค์พาพี่สาวกลับบ้าน ในเวลานั้นก็ห้าทุ่มกว่าแล้ว ผมตัดสินใจถามพี่ เราไปทางลัดกันไหม ด้วยเรื่องของเรื่องอยากถึงบ้านไว พี่สาวของผมก็ตอบแบบไม่ต้องคิดเลย ไปสิ ดีเหมือนกัน จะได้ถึงบ้านเร็วๆ หิวข้าวจะแย่อยู่แล้ว ผมกับพี่สาวก็ขี่รถไปทางลัด แต่ทางลัดที่จะไปค่อนข้างจะเปลี่ยว แต่ก็ยังพอมีรถผ่านบ้างนานๆที ผมก็ได้ขี่รถผ่านไปสักพักหนึ่งได้แล้ว มันก็ผ่านทุ่งนาผ่านสวน มันก็ค่อนข้างเงียบเลยทีเดียว อีกอย่างก็ดึกแล้วด้วย ผมก็ขี่รถแบบไม่คิดอะไรจนมาผ่านศาลาอยู่ศาลาหนึ่งที่อยู่ข้างทาง พอดีผมหันไปเห็นอะไรแวบๆ เห็นเหมือนมีตาสีแดงอะไรสักอย่างนอนอยู่ที่ริมศาลานั้น และแต่ผมก็ไม่คิดอะไร แต่พอ หันกลับไปถามว่า เห็นอะไรไหม พี่สาวยังไม่ทันตอบอะไรอยู่ดีหมาตัวใหญ่สีดำที่ไหนไม่รู้มายืนอยู่กลางถนน พร้อมแยกเขี้ยวตาแดงปัดเลย ผมตกใจเลยถามพี่สาว ซึ่งในขณะนั้นพี่สาวก็ตกใจเหมือนกัน นั่งรถตัวสั่นเงียบไม่พูดอะไร ผมไม่รู้จะทำยังไง ก็ขี่รถกว่ากะว่าจะชน ก็ชนเลยด้วยความกลัวของผม ผมขี่ขี่ไปพอใกล้ๆก็ไม่เจอแล้ว แต่อยู่ดีมันก็วิ่งกวดรถ แล้วไล่กัดพี่สาวผม ผมยกขามันเลยมากัดที่ขาผมไปหนึ่งที ผมก็เจ็บมาก ผมก็ถีบมันไป รถเกือบล้มแต่ไม่ล้มมา ล้ม มาที่วิ่งมาด้วยความเร็ว กระเด็นตกข้างทาง ผมก็คิดมันคงไม่ตามมาแล้ว ตลอดทางพี่สาวผมนั่งเงียบ แล้วตัวสั่นตลอดทางคงตกใจมาก แต่ก็ยังไม่วายมันไปยืนรออยู่ที่ข้างหน้า ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยว่ามันจะเร็วกว่ามอไซค์ของผม เพราะผมถีบมันตกข้างทางไปแล้ว มันยืนดักหน้าแยกเขี้ยวแล้วทีนี้มันวิ่งเข้าใส่เลย แต่รอบนี้ขามันไม่ติดพื้นเลยนะ ผมรู้เลยว่าผีหลอกแน่ ผมเลยนึกถึงพระที่ห้อยคอติดไว้ หลวงพ่อช่วยลูกด้วย อยู่ดีๆหมาก็หายวับไปกับตา ผมก็สงสัยว่าหายไปตอนไหน แต่พอหันมามองกระจกรถมอไซค์ก็เห็นมีชายแก่ชรา ผมขาวยืนมองอยู่ข้างทาง ผมก็ตั้งสติขี่รถมาจนถึงบ้าน พร้อมเล่าเรื่องนี้ให้พ่อกับแม่ฟัง พี่สาวที่ตกใจพอเจอพ่อแม่ก็ได้สติขึ้นมา เราทั้งสองนอนเป็นไข้กันหลายวัน ยายก็ได้ไปเอาน้ำมนต์จากวัดที่ยายไปทำบุญแล้วเอากลับมาด้วย เลยเอาน้ำมนต์มาพรมๆให้ผมกับพี่สาว จนอาการดีขึ้น แล้วตั้งแต่นั้นมาผมกับพี่สาวก็ไม่ไปทางนั้นอีกเลย ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ